ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับท่านผู้ชม ช่องมาวิน Channel นะครับมากับป้าต่อยคนมีเส้นนะครับก็จะพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภกับศาล ปู่สิงห์ขรซึ่งเป็นศาลที่ ผมกับป้าต่อยบ่เคยมาจักเทียครับแต่ว่าก็ ขี่รถ ผ่านอยู่ครับว่าสิมาเท่าใดก็บ่ได้มานะครับเดี๋ยวนี้ก็เลยมาขอโชคขอลาภนะครับเดี๋ยว ก็สิพาท่านผู้ชมไปหาป้าต่อยแล้วก็จะได้ไป กราบไหว้นะครับเตรียมธูปเทียนกราบไหว้ปู่สิงห์ขรนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้นะครับท่านผู้ชมมารถปิกอัพซึ่งผมซ่อมมอเตอร์แล้วนะครับท่านผู้ชม อ๋อนี่ครับรถ ผมซ่อมตั้งแต่ปี65ฮอดปี66มอเตอร์แล้วครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เลยพาเพิ่นออกมา ครับมาตะล่อนถ่ายคลิปมากับป้าต้อยนะครับท่านผู้ชม เป็น รถที่คู่ทุกข์คู่ยากของผมนะครับนี่ถ่ายกับบุ๊บบี้บ่ทันมีเงินซ่อม <laughs> นะครับ ห่างกับไว้ซ่อมเบิดหลายบาทนะครับ สู้กันมาหลายปีครับรถคันนี้เป็นคู่ทุกข์คู่ยากกันเลยครับนี่ ทางกับคู่เบิดแล้วล่ะครับ บ่ทันมีเงินเฮ็ดสีเฮ็ดหยังครับ ปล่อยใส่ไปก่อนนะครับเนาะใส่ซ้ำนี่ก็มีซ้ำให้ใส่ซ้ำนี่ก็ดีโคแล้วล่ะครับเอ้ย ไปนะครับท่านผู้ชมป้าต้อยเพิ่นเข้าไปข้างในแล้วนะครับไปกราบไหว้ปู่สิงห์ขรนำกันนะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่นะครับเพิ่นมีเขาเดือนเขาปีมาถวายปู่นะครับ
เอา
นี่ครับ
เขา เอาเล่น
เนี่ย
โอ้บ่เห็นเด่นเนี่ย บ่เห็นได้ว่าค่ะ
ครับ
อันนี้
นี่เขาร่มพัดแต่ว่าเป็น
เออลมพัดอันนั้นเป็นคือเลขหยังน่ะ
ท่านผู้ชมเห็น ตัวนี้คือเลข 109ป่ะครับ
แม่น109
ครับเลขเก้า ร่มพัดเนาะครับนี่ร่มพัดเขา
เออลมพัดอ๋อบ่เห็นยังก็เห็น เขาปีเขาเดือนเป็นเกียนเนาะค่ะเพิ่นเอิ้น
ครับตามนั้นเนาะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียนกราบไหว้นำกันนะครับท่านผู้ชม พอท่องแลเพิ่นคง สิมาดูเนาะครับศาลนี่ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
เดี๋ยวมาเตรียม ธูปเทียนกราบไหว้ปู่สิงห์ขรนำกันเนาะครับท่านผู้ชม ป้าต้อยเพิ่นก็ อธิษฐานขอโชคลาภ โดยการเสี่ยงทาย โดยการจุดธูปเสี่ยงทายเนาะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ลมแห้งครับท่านผู้ชม ลมยังแห้งเลย ลมอากาศเย็น คิดว่าคืนนี้จะได้ก็หนาวเย็นแท้ครับท่านผู้ชม เพราะว่านี่ช่วงหัวค่ำนี่ ก็ยังเย็น เย็นเยียกเลยครับเย็น
อุณหภูมิลด
ผมบ่ได้เอาเสื้อกันหนาวมา อันนี้ก็สิมาขอ โชคลาภนำปู่สิงห์ขรซึ่งเป็นศาลที่ ผมกับป้าต้อยเพิ่งมาครั้งแรกเนาะครับท่านผู้ชม มาครั้งแรกมาขอโชคขอลาภนำปู่ มากราบไหว้มาสักการะกราบไหว้ ครั้งแรกเลยเนาะครับ วันนี้ก็สิได้มา
อืมนำดอกไม้ธูปเทียน
เขย่าเซียมซีนำเนาะครับ กับจุดธูป นะครับ ก็แต่ว่าเห็นเลขถ้วยแก้วเลยครับท่านผู้ชมมาเห็นถ้วยแก้ว ก็ช่วงเขามาก็เห็นเข่าปีเข่าเดือนเพิ่นเอามาถวายปู่นะครับ ก็เห็นเข่าที่กองอยู่หั่นลมพัด เข่ากระจายบัดนี้มาตอมกัน ตอม เห็นเป็นคล้ายๆเป็น1เป็น0เป็น9แล้วครับท่านผู้ชม
โอ้เอ้ยอนุญาตบาดคำเด้อไต่ธูปไต่เทียนกับเทียน
ลมแห้งอ่ะ
นี่ลมแห้งค่ะท่านผู้ชมอ่ะ
ไป
ไป สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ สาธุ สาธุเด้อปู่สิงห์ขอนเลยมื้อนี้ลูกหลาน มาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต้อยคนมีเส้นก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีที่มื้อนี้ลูกทั้งสองช่อง มีความตั้งใจ มีความบ่ฮู้ว่าคิดว่าจั่งใดอยากมาหาปู่เป็นฮ้อนเป็นฮนอยากมากราบ มาสักการะบูชากราบไหว้ มื้อนี้ก็ได้มาฮอดมาถึงปู่ก็เลยสิได้มาขอโชคขอลาภมาขอเพิ่งบารมีนำปู่เพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้กับ FC ทางบ้าน ให้เพิ่นได้เพิ่งพาอาศัย ให้เพิ่นได้หลุดพ้นจากความทุกข์ความยาก โดยการขอโชคขอลาภนำปู่เลขท้ายรางวัลที่ 1 3 โตของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ขอให้ปู่ได้โปรดผายได้ให้โชคให้ลาภลูกหลานเพื่อนำไปฝากไปตอน คนที่กำลังตกระกำลำบากในเรื่องปัญหาเงินทองโดยเด้อปู่เด้อเพราะว่าปู่เป็นผู้มีหูแก้วตาทิพย์ปู่เป็นผู้มีความใจดีเนาะมีคุณธรรม มีความเมตตาสงสาร กับคนกำลังทุกข์กำลังลำบากแต่มื้อนี้ลูกหลานก็สิได้มาเป็นสะพานไปให้ผู้กำลังตกระกำลำบากโดยการให้ปู่เนี่ยเอาโชคลาภให้เด้อปู่เด้อสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อสาธุ
สาธุสามตัวตรงๆเด้อปู่เอ้ย
ให้ป้าต้อยเพิ่นเขย่าเซียมซีแล้วครับท่านผู้ชม
สาธุเด้อปู่สิงห์ขอนมื้อนี้ป้าต้อยคนมีเส้นก็ตั้งใจมาหาปู่มาขอโชคขอลาภนำปู่เพื่อไปฝาก FC ทางบ้าน ปู่สิให้ตัวใดสามตัวตรงๆ ปู่หยิบออกมาเลยเด้อปู่เด้อสาธุออกมาแล้ว
ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม ไม้แรกนะครับท่านผู้ชม 0ครับท่านผู้ชม หมายเลข0นะครับ ไม้แรก ไม้ที่สองหมายเลข7ครับท่านผู้ชม หมายเลข7นะครับ07นะครับท่านผู้ชม
ออกมาครบแล้ว
หมายเลข1นะท่านผู้ชม071นะครับท่านผู้ชม
071 สาธุ
071คล้ายๆก็เลขเขาเลย เพราะว่าเลขตัวเลขเก้าเนี่ยเป็นเกียรก็ได้เป็นเก้าก็ได้
แม่น มี1มี0 มี 7 มี 9
มี 1มี0 มีเก้าเป็นเกียรเป็นเก้าก็ได้มันคล้ายๆกันตัว
เอา คือเป็นจางๆ เจ็ด
นะครับท่านผู้ชมเขย่าเซียมซี่ก็ได้เลขเนาะนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปเบิ่งตามจุดต่างๆ
ใน ขณะที่ว่ากำลังล่อเลขถูกใหม่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่งเลขถ้วยแก้วนำกันนะครับป้าต่อยเราเห็นเลขถ้วยแก้วเป็น
เป็น
51บ่
1
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับท่านผู้ชมไปครับ
นะคะกับปู่สิงห์ขอนะคะท่านผู้ชม
อ๋อเดี๋ยวป้าต่อยเราเบิ่งถ้วยแก้วแล้วนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมมาเบิ่ง
สิพาไปเบิ่งตามจุดต่างๆ
อ๋อนี่ครับป้าต่อยเราเห็นเป็น
นี่เป็น3เป็น5เป็น1
เลขห้าคล้ายๆเลขเก้าได้แค่ต่อย
อ๋อแม่นบ่แล้วแต่
เป็นห้าก็ได้เป็นเก้าก็ได้นะครับ
ท่านผู้ชมสิเบิ่ง
เป็น
อันนี้เนาะค่ะเขามา
351 หรือ 391นะครับท่านผู้ชม
ที่เพิ่นเห็นเนาะค่ะ ว่าเดี๋ยวเบิ่งมันเพิ่น
นี่ครับ
เป็นทำความสะอาดไป ที่นี่ เบิ่งเลขเขาเนาะค่ะเขาเพิ่นนำมาถวายเนาะค่ะนี่
ตัวนี้นะครับเป็น
เป็น 7 ก็ได้ค่ะเป็น 7 เป็น9ก็ได้
หาก็ได้เป็นเก้าก็ได้นะครับ
อันนี้ก็เป็น
อันนี้เป็นหนึ่ง
0เป็น1เนาะค่ะท่านผู้ชม หรือท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชม
ตรงนี้เป็นสามนะครับนี่ ก็เป็น391หรือ 351นะครับท่านผู้ชม
ลงพัดไปนะคะ อันนี้ แล้ว
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
มาพอดีเนาะค่ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
จะนำเขามาถวาย นี่เขาเอิ้นเป็นเทียนเนาะค่ะท่านผู้ชม
นะครับ
ข้าวเปลือกเนาะค่ะ ใส่เทียนอันนี้มาถวายปู่ เขาปีเขาเดือน อันนี้นะคะ
ครับในจังหวะที่
ให้ลมแห้งค่ะท่านผู้ชม
นี่ก็ เลขธูปใหม่ อยู่นะครับนี่ใหม่บ้านเปิดนะครับท่านผู้ชม
ปู่สิงห์ขอนเนาะค่ะบ่เคยมาหาเพิ่นจักเทื่ออันนี้ก็มาเทื่อแรกเนาะค่ะท่านผู้ชม คือจังอิหยัง
เป็นสองเป็นหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม
บ้านหลัง บ้านหลังศาล
โอ้ล่มแห้งครับครับ
มีคนศาลเนี่ยไม่เป็นอะไรไม่ใช่ศาล ปู่สิงห์ขอน
อันนี้
เป็นศาลปู่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ผมเห็นเป็นธูป บ่ฮู้ว่าเป็นธูปพ่อทองแลหรือผู้ใดเพิ่นมาขอไว้นะครับนี่เป็น 524 นะครับ
ตกใจเบิด ตกใจเบิดเนาะค่ะท่านผู้ชม
นะครับ
พศสร้างคือบ่เห็นเนาะคือบ่เขียนไว้เนาะ มันข่อยบ่เห็น
เนี่ยนะครับ
มันก็เห็นเนาะค่ะใส่สีคำสีมืดแล้ว
ตูตัวนี้ก็ใหม่บ้านเบิดนะครับนี่
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งเลขธูปกัน
อันใดสองได้หนึ่งอยู่
เลขธูปใหม่เบิดไป
บ่หัวแต่ได้สองตัว
อันนี้ธูปบ่รู้ว่าธูปผู้ใดเนาะค่ะเพิ่นมาจุดไว้
นี่เป็นพอต้องแลบ่
บ่รู้คือกันค่ะอันนี้
<laughs> อย่าเป็นพอต้องแลเพิ่นมาขอก่อนหน้านั้น เพราะว่าพอต้องแลเพิ่นมักฉายเดียวไหมครับท่านผู้ชม เพิ่นก็สิตะล่อนทายตามศาลต่างๆไปเพิ่นไปผู้เดียว เวลา เพิ่นไปนำทีมงานเพิ่นก็ ไปคือกันครับแต่ว่า ช่วงเพิ่นฉายเดียว
อันนี้เนาะค่ะเป็น 524
เพิ่นก็ไปของเพิ่น
เนาะค่ะ524ธูปที่ มีคนมาจุดไว้เนาะค่ะฟังกันสุขทุกคนเนาะค่ะ
เป็น210
ค่ะ
210นะครับเหล็กล่มผัดหล่มลงนะครับ210ตามนั้นนะครับท่านผู้ชมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนะครับ210นะครับท่านผู้ชม
สาธุ
ไปนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมก็จะได้กราบลา ปู่สิงห์ขรไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็จะได้ลา FC ทางบ้านไปนำนะครับขอ ให้ FC ทางบ้านนะครับสุขภาพแข็งแรงโชคดีนะครับวันนี้โชคดีปังๆร่ำรวยรับทรัพย์กันสุขุสุขคนเด้อครับ ท่านใดที่ทำธุรกิจการงานด้านใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเด้อครับ เดินทางไกลๆก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องมาวินช่องป้าต่อยมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนต์ด้วยนะครับท่านผู้ชม สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ